น้าต่างทางขวา มีเลือกหลายอย่างเลยครับ เพื่อนๆก็ดูเอาเองว่าจะต้องการอะไร มาตัวหนาปะล่ะ ใช่ป่ะเนี่ยตัวหนาใช่ไหมเปลี่ยนเป็นตัวหนาแล้ว นี่เรามาดูเปลี่ยนสีครับ เราพูดถึงการเปลี่ยนสีกัน นี่ โหดสัตว์โหดสัตว์มันเป็นคำดุร้ายครับ มันเป็นสีแดง แดงดำๆไปเลย โหดปาบ เป็นไงล่ะ โหดสัตว์ไหมละมึง เป็นการจัด compose นะครับ ต้องวาง compose ให้เป๊ะนะครับ โอเคครับ compose ใช้ได้ครับ โอเคครับ มีแบบเส้นแนวนอนมาขวางเพื่อที่จะดูจากรับตานะครับ ให้มันดูแบบ smooth on one on two on three นะครับ bad มากครับ <laughs> เราเล่น โอเค ต่อกันเลย อ่า แล้วคราวนี้แบบเฮ้ย ไม่พอใจว่า เราอะอยากได้รูปทรงอะเฮ้ย มันไม่เท่อะอะไรวะ เรื่องมากจังเลย โอเค ได้ ให้เป็นรูปทรงใช่ไหมล่ะ นี่ ดูตรงนี้เลย เฮ้ย อยากได้อะไร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รูปพิซซ่าแล้วกัน <laughs> สร้างไปเลยครับ นี่ สร้างไว้จัดไปไงวะ จัดไปยังไงดีวะ มันสวย วอม compose ดีๆนะครับ ตกนะครับ โอเคครับ เอ้ย อันเดียวแม่ง compose ไม่ได้ว่ะ แม่งต้องเพิ่มอีก โอเค ไม่ได้ไหมล่ะ ทำอีกดิ นี่ อ่า ทำเข้าไป ให้แม่งเยอะๆ อ๋อ ถูกแล้ว กลับไปด้าน ทำไปดิ ให้แม่งโหดสัตว์ไปเลยมึง โหดสัตว์เลยไหมล่ะ โอเค นี่ ป้าบ มันไม่เท่ากัน เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ เพิ่มไปอีก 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 ให้มันได้ compose เป็นไงล่ะ โหดไหมล่ะ เอากลับด้าน กลับด้านนี้ กลับด้านนี้ ให้แบบมันรับกัน compose compose เรียนกันทุกวันครับ ต้องจำไว้ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ที่เรียนไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันใช้งานได้จริงๆ เห็นหรือเปล่า โอเค ยังไม่เสร็จ นี่เป็นไงล่ะครับ โหดสัตว์ไหมล่ะ เป็นไงล่ะครับ นี่ครับ อ้าว เสร็จแล้ว แล้วผมจะทำไงต่อ กากบาทเราไปเลย กากบาทเราไปเลยครับ ปึ๊บ เอาอยู่ตรงไหน มันจะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเนี้ย ช่องไหนเนี่ย เขาเรียกว่าช่องอะไรไม่รู้อะ ภาษาอังกฤษผมไม่เก่ง เราจะทำยังไง เพียงแค่คุณเอามาวาง ปาบ เป็นไงล่ะครับ คุณก็ได้ฟอนต์ของคุณแล้ว ฟอนต์แบบเกรียนๆ เฮ้ย ถ้าผมอยากวางไว้บนภาพล่ะครับ ทำไง ไม่ยากครับ มันก็วางไว้ข้างบนเลยครับ นี่ แต่มันจะทับปุ๊บนะครับ มันจะมีอ่าหัวสัตว์ไม่ละมึง เป็นไงล่ะครับ มันจะโคตรโหดไปเลย แล้วคราวนี้ อ้าว สมมติว่าไอ้มันขึ้นมา เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ smooth เลยว่ะ ทำไงอ่ะ นี่เลย อยากให้มัน smooth แบบไหนล่ะครับ transition เลยครับ แล้วผมจะใช้นี้แล้วกันไอ้เนี้ยไอ้วิบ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  นี่ใช้นี่เข้าอันแรกกันปุ๊บมันจะแบบ เฮ้ยโหแม่งก็เท่เลยว่ะต้องสุดยอด สุดยอดจริงๆนี่ตอนออกก็ใช้ไปใส่วางวางเฉยๆนะครับ transition นี่คือแบบ ระหว่างข้อต่อวิดีโอครับว่าให้ให้มันเปลี่ยนยังไงอะไรเงี้ย ใช่แล้วส่วนข้อต่อใช่ไหมล่ะ transition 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 นี่ transition เออนี่มันเอ้ย ทำไมมันเปลี่ยนแบบไม่ไม่ smooth เลยวะ เอ้ยเปลี่ยนกระทันหันโอ้โหก็เสียอารมณ์ transition ช่วยคุณได้ครับ transition นะครับ มันมีหลายอันเลยครับ transition เนี่ยจะเป็นแบบพวก ทรี ดี motion พวกแบบเกรียนนะครับผมไม่ชอบใช้เลย มีใช้หลายอันแล้วผมใช้แค่นี้ แค่นี้ครับ สามสี่ตัวเนี่ยครับเนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยอยู่ สามสี่ตัวเนี่ยครับ โอเคผมจะใช้เนี่ยกัน back back อะไรสักอย่างอะโอเคมันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้กดโอเคไปก่อน มันจะแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับเหมือนแบบอ่าแม่งเอ้ยทำได้ไงเนี่ย สมมติว่าอยากให้มันยาวใช่ไหมคลิกนี่แล้วก็ Effect Control ยืดแม่งเลยยืดเลยนั่นแหละ ยืดแม่งเลยนั่นแหละเฮ้ยไงล่ะมันก็จะ ฟ้าบ ฟ้าบแบบช้าๆเฮ้ยแม่งแบบโอ้โหแม่งไม่ได้ดังใจเลยว่ะแม่งไม่เท่เลยกดอ่ะ ถ้าไม่ได้ดังใจใช่ไหมล่ะอยากจะทำแบบนี้นี่เดี๋ยวผมสอนอีกวิธีหนึ่งโคตรโหด คลิก footage นี่เห็นจุดตรงนี้ไหมครับคลิกจุด จุดนี้ก็คือเหมือนแบบ mark จุดว่าเฮ้ยในขณะนี้กูต้องการงี้นะต้องการ opacity ขนาดนี้นะ แล้วส่วนแบบต่อไปก็จุดต่อไปคือบอกว่าเฮ้ย opacity นี้มันจะเป็นยังไงวะมันจะเปลี่ยนแปลงไงวะ นี่ดึงลงแม่งหมดเลยเป็นไงล่ะหัวสัตว์ไหมล่ะ นี่นะแม่ง opacity แม่งลดหมดแม่งหมดเอาต่อไปแม่งอะไรวะ เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้ได้ไงไม่ใช่ นี่เลย คลิกปาบ คลิกอีกทีนึงให้แบบมันรับกันอ่ะให้มันแบบยังไงวะให้มันแบบค่อยๆมืดแล้วค่อยสว่างหากันอ่ะอย่างนั้นแหละครับใช่แล้วครับ โอเคเราก็เห็นว่ามันต่อกันได้แล้ว เป็นไงล่ะ หัวสัตว์ไหมล่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันกี่นาทีแล้วโอ้ยเปิดผิดอัน โอเคยี่สิบนาทีนะครับว่ามันจะนานเกินไปแล้วเพื่อนๆอาจจะเซ็งนะครับอย่าเพิ่งเซ็งนะครับเพราะผมยังสอนไม่หมดเลยทีเดียว โอเค โอเคผมอยากจะเสร็จแล้วแหละ งานผมเยอะแยะผมเป็นนักธุรกิจ พันล้าน เป็นไงล่ะหัวสัตว์ไม่ละมึง มันไม่ชัดน่ะ ไม่ชัดเนาะ ทำไงดีอะทำให้มันชัดอะ นี่ไงล่ะเราก็ไม่รู้เราก็ผมก็ทำอย่างเงี้ยครับ ใครทำไงก็เป็นแล้วแต่ความคิดของคุณละกัน ส่วนผมก็จะทำเงี้ยทำแบบกากๆเกรียนๆนะให้คนชาวบ้านเขาด่าเฮ้ยแม่งกระจอกว่ะศาสตร์เรียนมัลติมีเดียทำได้แค่นี้เหรอวะ เฮ้ยมึงไม่ลองมาทำเองเลยแซด <laughs> ติวเตอร์นี้อาจจะเป็นติวเตอร์ที่เถื่อนที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ พวกคุณ สามสิบ คนอาจจะไม่ถึง สามสิบ คนก็ได้ครับ ที่นั่งดูผมอยู่ในตอนนี้ โอเค ต่อไป เฮ้ย โอ้โดน อ่า เฮ้ย เป็นสีไม่สวยว่า ผมไม่ได้สีแบบไหนอะ โอเค ผมจะบอกย้อมสีนะครับ ผมมีนี่เลย โปรแกรมเสริมเหมือนโปรแกรมเสริมอะไรสักอย่างอะ ไปถามโปโปเตมัสดูนะครับ เรียกว่า Bullet Look Bullet Look นี้จะช่วยในการย้อมสีเร็วมากเลยครับ ย้อมเหมือน professional โอเค Bullet Look เดี๋ยว search ก่อน Bullet Look Bullet Look มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ เนี่ยลืมทุกทีครับว่าจะไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนวะ นี่ไง Magic Bullet Look ครับ ถ้าใครไม่มีก็หาโหลดเอา ไม่ก็ขอโปโปเตมัสเอานะครับ โปโปเตมัสมันมี มันไม่ห่วงหรอกครับ มันเป็นคนที่ใส่ดีครับ น่ารักครับ หล่อครับ ผมชอบครับ โอเค นอกเรื่องแล้ว อ่ะ ผมจะเอาฟุตนี้กัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฟุตนี้ไม่ไม่เท่อะฟุตนี้ดีกว่า ฟุตนี้ก็ได้ ไม่เอาฟุตฟุตสุดท้ายเลยกัน จะได้เห็นชัดๆ แม่งหน้าแดงไม่เอาฟุตนี้อะ เห็นชัดๆเลยว่า เฮ้ยยา เฮ้ยโว้โห อยากให้มันเป็นสีอะไร นี่ครับ เห็นในตัวนี้ไหมคล้ายๆแผ่นฟิล์มอะ ดึงมาวางใส่ footage ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่ คราวนี้มันก็มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้เราไปดูที่คำว่า look เนี่ยครับ มันจะเข้ามาที่ อ่า สมมุติแบบ เฮ้ย มันไม่รู้ เฮ้ย เข้ามาใส่แล้วมันอยู่ไหนวะ อ่า คลิก footage ใหม่ แล้วเข้าไปที่ Effect Control ตรง Effect Control เนี่ยครับ เนี่ยมันจะบอกว่า เออ ว่า เออ ว่าแสดงอะไรทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ใช่ไหมนี่ เข้าไปที่ look นี่ครับว่า look นี่ครับ look นี่ก็ look เข้าไปที่ Edit เฮ้ยเรียกว่าต้องมึงมั่ววะเนี่ย มึงสอนอะไรกูวะ ฟังก่อนครับ ฟังก่อนครับทุกคนครับ อย่าเพิ่งเถียงผมนะครับ โอเคครับ น่ารักมาก นี่ครับ มันจะเห็นไอ้เฮียนี่หาวด้วย <laughs> น้องปิงครับ น้องปิงครับ ไม่ใช่ไอ้เฮียนี่ครับ ขอโทษครับ โอเค นี่ครับ เฮ้ย มันทำยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย คืออะไรวะ งงละสิครับ ถ้าเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายเนี่ย ชิดๆเนี่ย มันจะแบบ เขาเรียกว่า reference นะฮะ คือตัวอย่างว่า เออ ภาพเนี่ย อยากจะให้ย้อม อยากย้อมสีอะไร อยากย้อมสีอะไรวะ มันจะมีให้เลือกเลย เออ ว่าสีอะไรดีเนี่ย มี Special Effect Popular ที วี เป็นโหมดให้ด้วยนะครับ Popular Film ครับ อะไรอะ Music Video โอเค อยากให้เป็น Music Video อะ อยากให้เป็นสีแบบไหนอะ สีแบบไหนดี เอาสีแบบเกรียนๆแล้วกัน ผมจะย้อมแบบให้มันเห็นภาพว่า เออ มันเป็นไง ออกเหลืองๆนะครับ มาดูอบอุ่น อบอุ่นเนี่ยมันแบบพวกนะครับ ย้อมสดเลยครับ ถ้ามันไม่สวย เฮ้ย มันไม่ มันไม่ได้ มันไม่ใช่นะเพื่อน ใครมีความสามารถก็มาดูตรงนี้เอาแล้วกันครับ แต่ผมความสามารถผมไม่มีครับ ผมแม่งก็จะย้อมเงี้ยแหละ นะมันจะให้ปรับได้ว่าเฮ้ยมึงต้องการสีอะไรวะกูให้ทำให้มึงไม่ตั้งมึงไม่ชอบมึงก็ปรับเอาเองนี่ เฮ้ยมันมีดีกว่านั้นครับนี่ครับมีเลือกเลนได้ด้วย ถ่ายเลนได้ด้วยอ่าเลน มีประโยชน์อะไรอะไรเมเตอร์อะไรเนี่ยไม่รู้จัก subject camera เลือกกล้องให้ด้วยนะฮะ โพสอะไรไม่รู้แต่ผมใช้แต่เลนนี่ ใส่แม่งเลยอันนี้คืออะไรวะลองดู ลากใส่ไปเลยครับมันคืออะไร มันคืออะไรวะเต บอกกูหน่อยไม่เอา ไม่รู้จัก เอานี่ดีกว่านี่เป็นไงครับเนี่ยมันจะบอกเบอร์ข้างๆมันจะเบอร์เห็นปะ ให้เล็งด้วยสมมติเราผมจะเอาชัดไอ้เหี้ยแน็กคนเดียวเลยอ๋อคุณแน็กคนเดียวครับยศพลเพชรสุข ชัดไปเลยนะครับเบอร์แม่งหมดเลยนี่เป็นไงกล้องเลนผมโหดมาก เฮ้ยแบบโอเคถ้ามันเสร็จแล้ว นี่แบบมันยังไม่เท่ว่ะมันต้องแบบขอบขอบมันต้องฟุ้งด้วยมันต้องมืดด้วยอะไรเงี้ยนี่ เอาดึงนี่มาใส่ใส่ไปอีกเป็นไงล่ะให้มันมืด มืดไปให้หมดเลยพวกมึงอะมืดไปหมดเลยเพื่อนกูต้องหลอกคนเดียวเป็นไงล่ะครับ นี่ผมทำกวนตีนกวนตีนเฉยๆนะครับมันการย้อมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผมอยากให้เห็นว่าเออมันทำอะไรได้บ้าง ให้เห็นเด่นชัดไปเลยนี่ เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะกดโอเคปึ๊บ เรียบร้อยครับ save auto ครับ เป็นไงล่ะครับสีเปลี่ยนไปแล้วสีที่เปลี่ยน <laughs> อยากเห็นความแตกต่างไหมครับว่ามันเป็นยังไง เออมันเป็นไงวะต่างไงวะเนี่ยกดดูเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ อะไรเนี่ย ว่าเอ้ยตอนไม่มีตอนมีแล้วตอนไม่มีตอนมีแล้วช่วยภาพคุณเทพขึ้นมาก นะคนถ่ายไม่ได้ถ่ายอย่างนี้นะครับ คนถ่ายไม่ได้ถ่ายแคบขนาดนี้คนถ่ายมาเป็นถ่ายเป็นแบบ Full เอช ดี แล้วผมมาตั้งหน้าจอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ภาพแม่งก็เลยใหญ่เกิน นี่ ทำยังไง เข้าไปที่เอาใหม่ ทำยังไง Effect Control คลิกที่นี่ก่อนคลิกทั้งหมดนั่นแหละก็จะค่อยๆทำนี่ มันจะมีหลายอย่างเลยครับให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง Motion ทำอะไร อะไรอะ Position Position อะไรเนี่ยทางซ้ายเนี่ยมันเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปกติ ไม่เอาเมื่อกี้ผมพูดถึงอะไรอะหน้าจอมันใหญ่ไปใช่ปะล่ะเออมันเล็กไปเออมันใหญ่ไป นี่ครับสเกลครับลดลง ลดลงให้มันพอดีอะ ผมว่าประมาณสักนี่แหละเจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบครับพูดให้ชัดๆมันจะพอดีเป็นไงล่ะครับโหดไหมล่ะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบโอเคเจ็ดสิบสวยแล้ว อ่ะ ถ้าอยากหมุนนะหมุนนะหมุนเนี่ย rotation เนี่ยดูเอาเองละกันว่าหมุนยังไงผมไม่สอนหรอกพวกคุณเก่งกันอยู่แล้ว opacity opacity โอเคออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับ นี่ครับปรับ แบบให้มันแบบเฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่ ผมไม่ต้องอธิบายว่า opacity คืออะไร เออ ถ้าอยากแบบว่าวิดีโอแบบ เอ้ย ต้องการเนี่ย ตรงเนี้ยแบบมาแบบช้าๆ มาแบบช้าๆ แล้วตรงนี้แม่งเร็ว ทำไงวะ เฮ้ย ทำไงวะ ถ้าไม่อยากให้เสียงเสียนะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ นี่ลบทิ้งแม่งหมดเลย ผมเก่า ล้อเล่น ไม่ลบหรอก ล็อกไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวเสียงมันจะเสีย ไอ้เสียงมันเหมือนเดิมเงี้ย แบบตัดภาพออกไปแล้วเสียงมันยังอยู่ ที่เดิม กดล็อกเสียงไว้ แล้วก็เลื่อนมานี่แล้วก็ตัด C cut คือไอ้นี่แหละครับ เขาเรียกว่า Razor Tool กดตัว C นะครับ เป็นคีย์ลัด คลิกป้าบ เอาขาดจากกันแล้วทำไงดี อ๋อ ตัดแล้วไม่เห็นเร็วขึ้นเลย ผมอยากให้ช่วงหลังเร็วใช่ไหมครับ ผมว่าคลิกขวา เห็นนี่ไหมครับ Speed Duration Duration โอเค คลิก คลิกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าค่า speed ของมันจะเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่คือค่าปกติ ปกติแล้ว ปกติที่สุดเลย ถ้าแบบอยากให้มันเร็วใช่ปะล่ะ ห้าร้อย แม่งเลย คือ ห้าร้อย นี่คือเลขยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะแบบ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  เลขยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ <laughs> ไม่ใช่ครับ เลขยิ่งเยอะ คือมันจะยิ่งเร็ว ถ้าเลขช้าอย่างเงี้ย มันจะช้ามาก ผมอยากต้องการเร็วใช่ปะล่ะ ห้าร้อย ไปเลย ห้าร้อย เท่า เป็นไงล่ะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามันเร็วยังไง ปั๊บ มันจะมาอย่างเงี้ย เฮ้ย คอม ฟุบวุบ มันจะมองไม่ชัดว่า เอ้ย มันกระตุกนะครับ คอม คอมผมมันกระจอกครับ แรมแค่ร้อยกว่ากิกเอง <laughs> นะ มันจะเร็วขึ้นนะครับ โอเค ถือว่าเร็วขึ้นละกัน ชัดไม่ชัดค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะ เสร็จก็ได้วะ เพราะมันจะเลยเวลาแล้ว ดูก่อนว่า เอ้ย ยี่สิบเก้านาทีแล้ว เลยเวลาแล้วว่า ทำไงดีวะ ฉันนี่ว่าแน่เลย โดนตัดคะแนนแน่เลย เอาไงดี โอเค ผมจะรีบสอนให้เสร็จเลยครับ ทำไงอ่ะ เฮ้ย มันเป็นสีแดงอ่ะ มันอ่านแล้วมันกระตุกอ่ะ มันเซ็งอ่ะ เซ็งอ่ะ ทำไงดี เพียงแค่คุณกด enter ครับ เขาเรียกว่าการ render render นั่นเอง กดเลย เป็นไงล่ะครับ โหดสัตว์ไหมล่ะ คอมผมมันโหดสัตว์ครับ render แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมคอมต้องมาแรงจังวะ อยากจะรู้ไหมครับว่า คอมผมมาสเปคขนาดไหน ไม่อยากจะโชว์เลย นี่ ไงล่ะ แฟนผมทั้งสี่ห้าคนเลยเนี่ย โอ้ หกเลยครับ โคตรโหดนี่ครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ความโหดร้ายของผม คอมผม เป็นไงล่ะครับ โหดสัตว์เลยไหมล่ะ โหดสัตว์เลยไหมล่ะครับ <laughs> โอเคครับ หลังจากโชว์ไปแล้วก็พอแล้ว โอเค อ่ะ เป็นสีเขียวแล้วเป็นไงล่ะ เฮ้ย เป็นไงลื่นกว่าเดิมปะวะ อ่ะ จะมาดูตรงนี้ไหมล่ะ ดูตรงแบบความเร็วของมันอะ ให้มันเร็วอ่ะเออที่แบบว่าเอ้ยเร็วขึ้นนะอะไรเงี้ยมันเร็วขึ้นจริงๆบอกแล้วมันเร็วขึ้นจริงๆโอเค หลังตอนนี้เอาเฮ้ยผมทำวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยสมมติผมทำเสร็จแล้วแล้วกัน ผมจะ export ออกมา export ไงอะทำไงอะ คือว่าเนี่ยระหว่างตรงเนี้ยมันว่างเกินใจใช่ไหมครับเนี่ยเห็นแถบตรงนี้ป่ะเนี่ยไอช่องเนี้ย ช่องนี้คือว่าเราจะ คือว่าไงอะ คือเราจะ export มันออกมา คือจะ export มันออกมาคือจะ export ตามตรงเนี้ยว่า เฮ้ยถ้าตรงนี้มันอยู่ขนาดนี้นะเราจะ export เวลาประมาณนี้นะคือเราจะ export ให้ได้ขนาดนี้นะอะไรเงี้ยนี่ผมก็คงต้องจัดให้มันพอดี ให้คือแบบคลิกเล่นปุ๊บโผล่มาปั๊บอะไรเงี้ยโอเคครับอย่าเสียเวลาเลยครับเดี๋ยวอาจารย์นิวด่าโอเคคลิกไปที่ File File Click File Export Export Media นะครับหรือว่า Ctrl M ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพคลิกไปเลย เฮ้ยยะยะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับไปที่ Export จะ Export เรามาดูที่ Format คือเนี่ยเราต้องการว่าจะให้แบบมันเป็นนามสกุลอะไร นามสกุลอะไร เอฟ โฟร์ วี คืออะไรไม่รู้ เอฟ แอล วี คืออะไรไม่รู้ จี ไอ พี ไม่รู้ฮะ JPEG เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ อะไรเงี้ยคือว่า QuickTime เออคือว่าอยากจะให้เป็นไฟล์อะไร ถ้า เอช จุดสองหกสี่ นี่มันคืออะไรไม่รู้แต่ผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับ เนี่ยคือ Apple นะครับคือมันจะแบบเอ้ย Apple ขนาดนี้หน้าจอขนาดนี้นะคือแบบ Export มาไว้สำหรับพวก iMac iPhone iPod iPad iPad iPod iTunes อะไรเงี้ยเออคือมันจะ Export เนี่ยส่วน เอช ดี นะเห็นไหมครับ เอช ดี นี่คือจะเป็นระบบโทรทัศน์นะครับพวก เอช ดี เอ็น ที ที อี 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 อะไรเงี้ย เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ยี่สิบสี่ High Security นะฮะ ที่เราทำกันนั่นเองอันนี้คือที่เราจะนี่คือส่วนตรงนี้ เป็นแบบ Export มาสำหรับ สำหรับอะไรวะ สำหรับเออเนี่ยไว้ YouTube เนี่ย Export แบบพวกไฟล์อย่างเงี้ย Export ไฟล์ไปเพื่อแบบอัปโหลด YouTube อัปโหลด Vimeo อัปโหลดอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมครับเพื่อการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ส่วนนี้ครับ สาม จี พี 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 เนี่ยครับแน็กรู้ดีครับแน็กทำบ่อยครับผมเห็นครับตอนหอใน ประจำเลยครับจะมานั่ง มานั่งเครื่องเครื่องเพื่อนผมครับแล้วก็จะ เอาหนังอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็แปลงไฟล์เป็น สาม จี พี เข้าโทรศัพท์ <laughs> แล้วก็เก็บกลับเข้าห้องเงียบทุกวันเลยครับทุกคืนจริงๆโอเค อันนี้เราก็จะมาเป็นอ่าเป็นแบบอะไรดีอ่ะ ทีนี้กัน ที่ผมชอบใช้ปกติมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับปังปอนครับปังปอนอีกแล้วครับ ปังปอนมันไม่ยอมเอาโปรแกรมจริงมาให้ผมครับ เอ วี ไอ ก็ได้อ่ะ Microsoft เอ วี ไอ Microsoft เอ วี ไอ ไปเลยนะครับ